พรรคก้าวไกลพวกเรามากันในฐานะหัวหน้าพรรคก้าวไกล
เราไม่ร่วมด้วยนะครับนะฮะกับพรรคเพื่อไทยและพรรค ก้าวไกล
พรรคเพื่อไทยไม่มีดีลลับกับพรรคพลังประชารัฐและพลเอกประวิตร
เหลืออีกหนึ่งเดือนนะครับจะถึงการเลือกตั้งแต่มีคำถามว่าบางพรรคที่ออกมาประกาศว่าจะจับมือกับใครไม่จับมือกับใครในการจัดตั้งรัฐบาลนั้นมันเร็วเกินไปหรือเปล่าคุณสกลครับหลังพรรคพลังประชารัฐออกมาประกาศว่าจะไม่จับมือกับเพื่อไทยก้าวไกลจัดตั้งรัฐบาลนี่เป็นเรื่องปกติของพรรคการเมืองไหม
จริงๆแล้วอยากจะถามคุณเจษฎาย้อนกลับไปนะ <laughs> ว่าเราเคยเห็นการประกาศจับขั้วตั้งรัฐบาลก่อนมีการเลือกตั้งไหม
คือถ้าพูดเป็นดีลลับเนี่ยหลังฉากหลังม่านการเมืองเนี่ยก็วิเคราะห์กันตลอดแหละแต่ขั้นว่าจะเป็นแกนนำพรรคอย่างรองหัวหน้าพรรคมาตั้งโต๊ะแถลงข่าวทั้งที่ยังไม่เลือกตั้งเลยเนี่ย ผมว่าไม่เคยเห็นนะ
ผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกัน <laughs> ผมอยู่กับการเมืองมาเป็นสิบปีก็ไม่เคยเห็นนะ
ครับ
โดยเฉพาะสิ่งที่เราเห็นกันเนี่ยปกติเนี่ยเรื่องของการดิวเนี่ย
อืม
มันจะเกิดในที่ลับ
อ่า
แต่มันไม่ควรเอามาเปิดเผยในที่แจ้งเพราะการดิวปกติแล้วจะเป็นการคุยในระดับ
ครับ
Key Master
อ่า
ในวงนั้นเนี่ยเอาเต็มที่ไม่เกินห้าคน
ครับ
ยิ่งน้อยยิ่งดีแล้วสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือหลังจากที่เราเห็นคะแนนเสียงหลังการเลือกตั้งแล้ว
อืม ครับ
พอเห็นตัวเลขแล้วการจับมือหลวมๆก็ค่อยกระชับกระชับกระชับขึ้นเรื่อยๆจนนำไปสู่การจับขั้วจัดตั้งรัฐบาล
ครับ อ่า นี่แหละฮะดีลเล็กๆเออ
เนี่ยอันนั้นอันนั้นคือสูตรที่เราเห็นปกตินะ
อ่าแต่นี้มันไม่ปกตินะปกติมันอยู่ในวงกว่าจะเล็ดลอดมาแต่ละนิดว่าเขาคุยกันยังไงเนี่ยต้องไปแงะกันถ้าเป็นรุ่นก่อนเนี่ยแต่รอบนี้ทำไมจะต้องมาเปิดหน้าตั้งโต๊ะแถลงข่าวกันขนาดนี้ครับ
คือไล่เรียงแบบนี้ได้ไหมตามไทม์ไลน์เนี่ยกระพริบตาไม่กี่ที
อ่า อ่า
บางคนบอกว่าขณะนี้เนี่ยใกล้เข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายของการเลือกตั้งละเพราะเหลือเวลาเพียงแค่หนึ่งเดือน
อ่า ครับ
ดังนั้นการหาเสียงต่างๆก็เริ่มที่จะเข้มงวดขึ้น
อืม
เข้มข้นขึ้นแต่สิ่งที่เราจะพูดคุยกันเรื่องของการดิวจับขั้วจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องของกลยุทธ์ของแต่ละพรรคก็ได้
ครับ มีผลต่อการตัดสินใจเหรอ
อ้าวแน่นอนสิครับคือเหลือเวลาอีกหนึ่งเดือน
อ่า ครับ
การตัดสินใจของคนเนี่ยต้องเอาให้ชัดแล้วว่าเขาจะไปในทางไหน
ครับ
ดังนั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นหลังจากนี้เนี่ยการที่เพื่อไทยประกาศสามร้อยสิบเสียงจะแลนสไลด์จัดตั้งรัฐบาล
อืม
โดยมีข่าวหนาหูมาก่อนหน้านี้ตลอดเวลาว่าพลังประชารัฐจะมาจับมือด้วย
ครับ
แต่ในช่วงนี้ทั้งสองพรรคเห็นไหมครับ ประกาศตัดขาดความสัมพันธ์
นับวันที่กันถ้าดูในเวทีปราศัยเหมือนเพื่อไทยจะชิงพูดก่อนไหมว่าไม่จับมือกับพลังประชารัฐ
ไล่เลียงตั้งแต่วันที่ห้า
อ่า
อ่าห้าเนี่ยวันที่มีการเปิดตัวสามแคนดิเดตของพรรคเพื่อไทย
อ่าสัปดาห์ก่อนครับ
วันนั้นหมอชลน่านหัวหน้าพรรคเพื่อไทยประกาศบนเวทีที่ Impact เมืองทองต่อหน้าแฟนคลับหลายพันคนเลย
ครับ
หมอชลน่านบอกว่าผมทุบโต๊ะเลย
อ่า
ไม่มีทางที่จะจับขั้วจัดตั้งรัฐบาลกับพลเอกประวิตรหรือพรรคพลังประชารัฐ
ดิวลงดิวลับไม่มี
ไม่มีย้อนไปฟังเสียงของหมอชลน่านในวันนั้นก่อน
ครับ
ผมขอประกาศและทุบโต๊ะอย่างดังๆเลยว่าพรรคเพื่อไทยไม่มีดีลลับกับพรรคพลังประชารัฐและพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ เขียนอยู่ได้ครับพี่น้อง ไม่รู้รับงานมาหรือเปล่าแต่ประกาศชัดครับ พรรคเพื่อไทยมุ่งเป้าสู่แลนด์สไลด์ทั้งแผ่นดินสามร้อยสิบเสียงขึ้นไปครับ
ต้องมาประกาศกันแบบนี้เพราะช่วงที่ผ่านมาตั้งแต่ก่อนยุบสภาเนี่ยเพื่อไทยถูกจับตาว่ามีดีลลับกับบิ๊กป้อมเป็นดีลลับคนแดนไกลบ้างละเป็นดีลลับกับพรรคเพื่อไทยในการจับมือกันจัดตั้งรัฐบาลหลังเลือกตั้งบ้างละอันนี้เป็นท่าทีที่ชัดเจนที่สุดของเพื่อไทย
คือเขาถูกถามมาตลอดนะ
ครับ
โดยนักข่าวแต่เป็นการจิ้มไมค์สัมภาษณ์
อ่า
ดังนั้นการประกาศบนเวทีวันเปิดตัวสามแคนดิเดตเนี่ยเหมือนเป็นการพูดชัดเจนนะครับ
ครับ ห้าเมษาประกาศชัดเจนว่า
ของหมอชลน่าน
ไม่จับมืออ่า
ห้าเมษาประกาศชัดเจน
ครับ
คล้อยหลังมาอีกห้าวัน
ใบหวยหรือเปล่า
ไม่ได้ไม่ได้เล่นกับตัวเลขห้านะกับห้าอาจจะเป็นเรื่องตลกก็ได้นะห้าห้า
ห้าห้า อ่า ครับ
คล้อยหลังมาอีกห้าวันคุณไพบูลย์นิติตะวันตำแหน่งไม่ธรรมดานะครับเป็นถึงรองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ
อ่า ครับ
ออกมาโดยตลอดว่า
ขึ้นโพเดียมแถลง ที่ทำการพรรคด้วย
เราจะไปรวมกับ
ครับ
ประกาศเหมือนกันว่า
ทางพรรค
จะไม่จับมือ
เพื่อไทยมั่ง
กับพรรคเพื่อไทยและพรรคก้าวไกลเหมือนเป็นการสวนหมัดกัน
หรือ
อืม
ไปฟังเสียงของคุณไพบูลย์ไหมครับ
ครับ
กรณีที่ปรากฏเป็นข่าวออกมาโดยตลอดว่า เราจะไปรวมกับทางพรรค เพื่อไทยมั่งล่ะนะฮะหรืออาจจะมีไปบอกไปไกลถึงขั้นจะไปร่วมงานกับก้าวไกลพรรคก้าวไกลอะไรต่างๆผมขอถือโอกาสนี้แถลงอย่างเป็นทางการนะครับว่าเราไม่ร่วมด้วยนะครับนะฮะกับพรรคเพื่อไทยและพรรค ก้าวไกลนะครับ
คือมันชัด
คือท่าทีของเพื่อไทยเนี่ย
ครับ
แบ่งรับแบ่งสู้มาตลอดอันนั้นคือยังไม่ค่อยเป็นประเด็นเท่าไหร่นะแต่ที่อยากจะพูดนี่ก็คือว่าประเด็นของพลังประชารัฐทำไมถึงบอกแบบนี้
อ่า ครับ อืม ครับ
นี่อาจจะเป็นครั้งแรกๆเลยนะที่เราเห็นพลังประชารัฐแสดงจุดยืนที่ชัดเจน
ครับ
ว่าจะไม่จับมือกับพรรคเพื่อไทยแล้วก็พรรคก้าวไกลหลังจากการเลือกตั้ง
แล้วเขาบอกว่าไฟเขียวเนี่ยมาจากลุงป้อมด้วยถูกต้องไหมฮะ
อ่าเขาบอกว่าเขาไปคุยกับลุงป้อมมาแล้วลุงป้อมส่งสัญญาณให้ออกมาพูดในลักษณะนี้
โอ้
แล้ววาทกรรมของคุณไพบูลย์
ครับ
ก็ถูกหยิบยกขึ้นไปถามในส่วนของแคน
อืม
จับมือกันหรืออะไรก็ตามเนี่ย
ดิเดตพรรคเพื่อไทยอย่างคุณ
ครับ
ยังบอกเสมอว่ายัง
อุ๊งอิ๊ง
อืม
เร็วเกินไปมาก
หรือแม้ไปถามกับแกนนำของพรรค
เราก็ไม่ต้องจับมือกับใครอยู่แล้ว
พลังประชารัฐอย่างคุณสันติพร้อมพัฒน์
นะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ให้มันชัดขึ้น
เลขาธิการพรรคว่าเอ๊ะจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่คุณไพบูลย์ส่งสัญญาณออกไปเนี่ยเป็นความเห็นของคุณไพบูลย์คนเดียวหรือเปล่าหรือเป็นการพูดในนามของพรรค
ครับ อ่า
จับมือกันหรืออะไรก็ตามเนี่ยยังบอกเสมอว่ายังเร็วเกินไปมากนะที่จะบอกในวันนี้ว่าเราจะร่วมไม่ร่วมอะไรกับใครแต่ว่าใช่ค่ะเราเราไม่ได้มองหาความขัดแย้งเช่นกันแต่เราก็มองหาคนที่มีอุดมการณ์เดียวกันในอุดมการณ์ของเรื่องประชาธิปไตยอุดมการณ์ของเรื่องปากท้องของการที่เอาประชาชนมาเป็นที่ตั้งค่ะ
ครึ่งหนึ่งนะเราก็ไม่ต้องจับมือกับใครอยู่แล้ว
อืม
นะเพราะฉะนั้นเนี่ย พูดตอนนี้เนี่ยนะ ก็ยังไม่สามารถที่จะพูดอะไรได้ แต่ว่าของพี่ไพบูลย์ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะคุยกับพี่ไพบูลย์ดูว่าพี่ไพบูลย์เนี่ยเขามีเหตุมีผลอะไรยังไงมันเกิดจากอะไรพวกนี้นะนะ
เขา
ซึ่งทุกอย่างเนี่ยรวมไม่รวมมันก็เป็นไปได้ทั้งนั้นน่ะนะแต่เวลานี้ต้องรอประชาชน
เขา
แต่เห็นบอกว่าคุยกับหัวหน้าพรรคแล้วอ่ะที่คุณไพบูลย์ออกมาพูดเมื่อวาน
จริงเหรอ
ไม่
พูดเองแล้ว
ไม่ใช่ค่ะมีมีข่าว
ผมยังไม่ได้ยิน
มีข่าวมาคุณคุณไพบูลย์ยืนยันแล้วค่ะว่า
ผมยังไม่เห็น ผมยังไม่เห็นผมยังไม่เห็น
ว่า ว่า
คุณสกลเขาเปิดหน้าชัดแบบนี้เนี่ยส่งสัญญาณอะไรเพื่ออะไร
จริงเหรอ เมื่อกี้เขาบอกว่าจริงเหรอไปคุยกับหัวหน้าพรรคมาแล้วจริงเหรอ
อ่า
รวมไม่รวมอะไรเป็นไปได้ทั้งนั้น
อ่า
แล้วเดี๋ยวผมจะไปคุยกับคุณไพบูลย์
เฮ้ย พรรคเดียวกันนะ
เอ้คุณ คุณคุณจับสัญญาณตรงนี้ว่ายังไงบ้าง
ระดับแกนนำเหมือนกันนะคุณไพบูลย์ก็แกนนำคุณสันติก็แกนนำ แล้วมีถามย้อน ว่าไปถามหัวหน้าพรรคมาแล้วจริงๆเหรอเนี่ยแปลว่าอะไรสัญญาณที่ออกมาจากคุณไพบูลย์มันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เหรอ
คือถ้าบอกว่าเป็นการส่งสัญญาณไฟเขียวมาจากบิ๊กป้อมพลเอกประวิตรให้คุณไพบูลย์ออกมาพูดลักษณะนี้
อ่า ครับ
ว่าผมถามคุณเจษฎาหน่อยสิว่า
อืม
แล้วแบบนี้เนี่ยคุณสันติอ่ะซึ่งเป็นเลขาธิการพรรคแล้วก็เป็นคนใกล้ชิดของบิ๊กป้อมจะไม่รู้เลยเหรอ
ครับ โอ้ น่าคิดนะ
อันนี้คือข้อสังเกตหนึ่งนะ
ครับ
อ่าทีนี้ สัญญาณนี้เองเนี่ย ท้ายที่สุดมันไม่มีใครสามารถพูดได้อยู่แล้วนอกจากเจ้าตัวก็คือบิ๊กป้อมเนี่ยแหละ
ครับ ครับ
นักข่าวก็เอาคำถามด้วยแหละครับไปถามบิ๊กป้อม
อืม
อยากรู้ไหมครับว่าบิ๊กป้อมจะพูดว่ายังไง
แล้วแล้วเรื่องคือมติจะมีไม่จับมือกับพรรคเพื่อไทยกับ ทางก้าวไกลใช่ไหมครับ ที่มีกระแสข่าวไปก่อนแล้ว
ออกไปแล้วนะครับก็
ต้องรอว่า ได้คะแนนเสียงเท่าไหร่ก่อน นะครับ
แต่ว่าไม่ปิดประตูใช่ไหมครับท่าน
นะฮะ
เห็นเห็นท่านไพบูลย์บอกปิดประตูไปแล้ว
หมอก็ คือนโยบายนะคือนโยบายไม่ตรงกันก็เราก็ไม่รู้เราก็เข้าทำมันไม่ได้
หมายถึง
นะครับต้องแล้วแต่นโยบาย
ค่ะลุงป้อมหมายถึงกรณีหนึ่งหนึ่งสองเหรอคะท่าน
ก็ก็นโยบายมาแล้วครับก็ ก็ ถ้าเอาผมเอามันก็ไม่
ไม่ชัดนะ ไม่ชัดเหมือนตอนแถลงนะ
ฟัง คือที่หัวเราะไม่ได้อะไรนะคือรู้สึกว่าเออเราไปนั่งฟังเนี่ยครับคำให้สัมภาษณ์ประโยคของบิ๊กป้อมเนี่ยประมาณสิบกว่ารอบนะครับยังตีความได้ไม่ชัดเจนเลยว่าสรุปสุดท้ายแล้วเนี่ยสัญญาณการจับมือระหว่างพรรคพลังประชารัฐกับพรรคเพื่อไทยเนี่ย
อ่า ครับครับ ครับ
มันจะเกิดขึ้นจริงหรือเปล่าหลังการเลือกตั้ง
อืม หรือว่าเขาคุยกันหลายคน
ผมว่า คุณคิดว่าใครเป็นคนดีลตอนแรกเนี่ยนะครับผมคิดว่าเป็นร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเพราะว่าร้อยเอกธรรมนัสก็เคยอยู่กับพรรคเพื่อไทยรักไทยมาก่อน
อืม ครับ
ถูกต้องไหมครับแต่ว่าสัญญาณที่มันส่งผ่านมาเนี่ยไม่ได้ผ่านมาทางร้อยเอกธรรมนัสแต่เป็นคนใกล้ชิดของพลเอกประวิตร
อ่า ครับ
ซึ่งพลเอกประวิตรเนี่ยให้ความไว้เนื้อเชื่อใจมากกว่าเป็นคนที่ไปดิว
อืม
กับคนแดนไกลอีกทีหนึ่ง
ครับสุดท้ายภาพที่เราเห็นวันนี้เนี่ยการันตีบางสิ่งบางอย่างได้หรือยังหรือก็พอจะเป็นแค่สีสันก่อนการเลือกตั้งเท่านั้น
มันเป็นความชัดเจนในความไม่ชัดเจนนะครับ <laughs> คือที่พูดแบบนี้เนี่ยคือหากเราจะวิเคราะห์กันดีๆเนี่ยอย่างที่บอกว่าช่วงนี้เนี่ยใกล้เข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายแล้ว
ครับ
เหลือเวลาอีกเพียงหนึ่งเดือน
อืม
ดังนั้นคะแนนเสียงทุกคะแนนเสียงมีค่า
ครับ
ถ้าเปรียบคะแนนเสียงเหมือนปลา
อืม
คือถ้าเราเป็นพรรคการเมืองเนี่ยเราก็ต้องรักษาปลาในบ่อของเรา
อ่า
พวกแฟนคลับ เอฟ ซี ขาประจำคะแนน
เอาให้แน่นไว้ก่อน
คะแนนที่เป็นคะแนนที่อยู่ในมือเราเนี่ยยังไงก็ต้องไม่ให้ไหลออกไปข้างนอกและที่สำคัญก็คือต้องระวังเพื่อนจะมาตกปลาในบ่อเราด้วย
ครับ อืม อ่า
เพราะว่าต้องยอมรับว่าการเมืองครั้งนี้เนี่ยเราเห็นการแบ่งขั้วสองข้างชัดเจนนะ
ครับ
ขั้วระหว่างก้าวไกล
อืม
ซึ่งไปอีกทางเลย
ครับ
กับขั้วของรวมไทยสร้างชาติซึ่งก็
ไปอีกทางหนึ่งครับ
อีกทางหนึ่งเหมือนกัน ดังนั้นถ้าเกิดว่าเพื่อไทย
อืม
กับพลังประชารัฐเนี่ยยืนอยู่ในจุดที่ไม่มีความชัดเจนในเรื่องของจุดยืนเนี่ย โอกาสที่จะเสียปลาไปอยู่ในบ่อของเพื่อนเนี่ย
อ่า
ก็มีเพราะว่าต้องยอมรับว่าตอนนี้เนี่ย โอกาสของพรรคก้าวไกลเนี่ยคะแนนเขาดีวันดีคืนนะ
ครับ
ถ้าเกิดก้าวไกลดีขึ้นเนี่ยโอกาสแลนด์สไลด์ก็จะน้อยลง
อ่า
หรือแม้แต่รวมไทยสร้างชาติเนี่ย
ครับ
ในกลุ่มของอนุรักษ์นิยมเขาก็มีฐานเสียงเขาก็มีแฟนคลับประจำคือ
อืม อาจจะเทไปทางนู้น
เอฟ ซี ลุงตู่เนี่ยยังก็ เอฟ ซี ลุงตู่แหละแต่ว่าถ้าเกิดว่าจะไปดึงเสียงของ
ครับ
เอฟ ซี ลุงตู่เนี่ยหรือ เอฟ ซี ลุงป้อมไม่ให้ไหลไปอยู่กับลุงตู่เนี่ย
อ่า
จุดยืนของพลังประชารัฐต้องชัดเจน
อืมณวันนี้เนี่ยเห็นสัญญาณค่อนข้างชัดเจนนะจากสิ่งที่เกิดขึ้นแต่
คือ อ่านี่แหละคำว่าแต่เนี่ยแหละสัญญาณณตอนนี้เนี่ยการเมืองไม่มีมิตรแท้และศัตรูที่ถาวร
สัญญาณเป็นสัญญาณของวันนี้แต่ปลายทางนั้นอาจจะเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
ใช่ คือท้ายที่สุดนะครับรอดูเลยตัวเลขสสหลังวันที่ สิบสี่พฤษภาคม
อืม ครับเอาละครับวันนี้ขอบคุณคุณสกลนะครับ